ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับน้ำพริกปลาทู สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับเริ่มจากผมจะพวกคั่วพวกของก่อนนะครับอันนี้ก็จะมีพริกหนุ่มนะครับพริกชี้ฟ้าแดงหอมแดงนะครับใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็สังเกตนะครับก้นกระทะผมใส่น้ำลงไปนะแล้วก็กระเทียมนะครับพริกต่างๆที่ผมใส่น้ำลงไปนะครับส่วนหนึ่งคือเราจะได้คั่วได้ง่ายนะครับน้ำเนี่ยจะช่วยทำให้ตัวทุกอย่างนะครับ มันสุกก่อนระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเวลาเราคั่วกับกระทะเนี่ยมันจะได้ คั่วสุกได้เร็วนะครับมีกลิ่นหอมแล้วก็สุกทั่วถึงนั่นเองนะครับใส่น้ำใส่ไปไม่ต้องเยอะนะเดี๋ยวใครจะนำไปย่างก็ได้นะครับขั้นตอนนี้นะแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าตัวทุกอย่างจะสุกดีนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับมีความไหม้ๆนิดนึงนะครับหลังจากคั่วทุกอย่างนะครับจนเสร็จเรียบร้อยนี่จะได้แบบนี้พริกหนุ่มต่างๆนะครับเอาไปลอกผิวออกนิดนึงหอมแดงก็เอาไปปอกเปลือกนะครับนะ สังเกตนะผมจะแบบคั่วเกรียมๆนิดนึงนะผมแบบชอบนะครับ ใส่ลงไปจากนั้นก็โขลกเครื่องต่างๆก่อนนะครับ อันนี้สังเกตนะผมใช้เป็นโครกตำส้มตำนะครับ นี่นะครับหลังจากตำจนพริกแหลกประมาณนี้นะครับสังเกตจะไม่แหลกมาก นะครับผมจะใส่เนื้อปลาทูลงไปตำ นะครับอันนี้ใส่เยอะนิดนึงนะครับเป็นปลาทู ทอดนะครับแล้วก็เอาไปแกะนะครับใครจะเอาไปย่างก็ได้นะครับ ดูก้างด้วยนะเนี่ยตรงนี้ผมใส่ไปเจอก้างนะครับก็ ดึงออก นะครับก็ใส่ลงไปตำนะครับ อันนี้นะครับตำจนปลาทูได้ประมาณนี้ ใครชอบละเอียดละเอียดก็แล้วแต่เลยนะครับ จากนั้นผมจะปรุงรสนะครับด้วยน้ำปลานิดหน่อย ชิมปลาทูด้วยนะครับถ้าปลาทูเค็มก็ปรุงความเค็มน้อยหน่อยนะครับน้ำปลาร้านะครับนิดนึง ตามด้วยพริกป่นนะครับอันนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าพริกต่างๆมันก็เผ็ดอยู่แล้วนะผมจะใส่นิดนึง จากนั้นผมจะบีบมะนาวนะครับ ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยชอบเค็มอันนี้ปรับปรุงเอาได้ตามความชอบเลยนะครับผม จากนั้นนะครับผมจะเติมน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนลงไป นะครับนิดหน่อย จากนั้นก็ คนๆนะครับ ขั้นตอนนี้ผมจะไม่ใช้สากแล้วนะ เดี๋ยวคลุกๆให้เข้ากัน บางคนก็จะชอบแบบว่า แฉะๆนะครับ บางคนก็ชอบแห้งๆ นี่ผมใส่ พริกเพิ่มไปหน่อย ขอปรุงด้วยน้ำปลาเพิ่มนะครับ เติมน้ำอีกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัวปลาทูเขาก็จะดูดน้ำเข้าไปอีกนะ แล้วก็คอยปรุงคอยเติมไปเรื่อยๆนะครับ ตัวน้ำพริกปลาทูเนี่ยไม่ควรจะเปรี้ยวจัดนะครับ ก็คือ เค็มๆนัวๆเนาะ เค็มๆนะครับ มีความเปรี้ยวอยู่นะ ใครชอบใส่ชูรสนะครับ ใส่ชูรสไปได้เลย ค่อยๆปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับน้ำพริกปลาทู อันนี้น้ำมันจะยังดูเยอะนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ ตัวเนื้อปลาทูนะครับก็จะดูดน้ำเข้าไปหมดทำให้มันข้นนะครับ นี่ก็ ชิมดูนะครับ กินกับผักสดข้าวสวยนะครับ ข้าวเหนียวนะ บอกเลยครับว่า มีความนัวๆนะครับ เผ็ดๆหอมๆ เครื่องที่เราใส่ลงไปนะครับ มีกลิ่นของปลาทู รสชาติเนี่ยบอกเลยว่าไม่เค็มจัดมาก แต่กินกับข้าวสวยกับ ผักสดเนี่ยพอดีแน่นอนนะครับ นัวมากๆนะครับ ยังไงใครชอบน้ำพริกแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ